เหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบผลิตออกมาเยอะมาก ทำไมถึงมีราคา เริ่มต้นถึง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก เหรียญโบราณ วันนี้ขอพูดถึงเหรียญ กระสาบ ชนิดราคาสองบาทกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญ สองบาทสีเงินที่ จะว่าหายากก็ยากมากๆสำหรับพศนี้ถึงแม้ว่าการผลิต ของปีพศนี้จะเยอะมากท่านแปลกใจไหมคะว่าทำไม เหรียญนี้ถึง หายากมากนะคะ แล้วก็ปัจจุบัน มีการซื้อขายกันหลักหมื่นถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวสำหรับ เหรียญปีพศนี้นะคะ เรามาดูข้อมูลของเหรียญกันนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ เป็นเหรียญชนิดสองบาทที่ผลิตออกมา อ่าหลายปีพศเหมือนกันนะคะ ก็จะมีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า แล้วก็ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็จะมีสีทองนะคะ สำหรับเหรียญ กระสาบชนิดราคาสองบาทสีเงินนี้นะคะ ที่บอกว่าหายาก จำนวนการผลิตเยอะมาก เรามาดูกันว่าเป็นปีพศอะไรนะคะ เรามาดูด้านหลังของเหรียญกันดีกว่านะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นวัดสระเกศหรือว่าวัดภูเขาทองนั่นเองนะคะ เป็นเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋า จำนวนการผลิตเยอะมากๆ เยอะกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิ แปด สี่สิบเก้า อีกนะคะจำนวนการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบหกล้าน เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเหรียญเลยทีเดียวนะคะ แต่แต่นะคะ แต่ทำไมถึงหายาก พี่จอยก็ได้รับข้อมูลมาว่าเขาผลิตเยอะก็จริง แต่ว่าปล่อยออกมา ให้ จับจ่าย เอามา น้อยมากนะคะ เพราะว่า เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะใช้ยาก เพราะว่า เอ่อคล้ายๆกับเหรียญบาทนะคะ ใกล้เคียงนะคะ ก็เลย เป็นการหยุดเอาออกมา ก็เลยเอาออกมาไม่เยอะจะประมาณนี้นะคะ ที่พี่จอยได้ข้อมูลมา ก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สีเงินแบบนี้นะคะ เพื่อนๆใครพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ ตามที่พี่จอยดูข้อมูลมานะคะ ปัจจุบันมีการซื้อขายกัน สูงถึง หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่พี่จอยก็บอกเสมอมาว่าช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อนะคะ หลายคนต่อว่ามาต่างๆนานานะคะว่า พูดไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ซื้อจริงอะไรประมาณนี้ ช่องพี่จอยก็บอกเสมอมาว่าพี่จอยไม่ได้รับซื้อโปรดเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ดูคลิปให้จบ แล้วก็ฟังคำบรรยายนะคะ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้ หายากมากถึงแม้ว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่ ยี่สิบหกล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เหรียญก็ตามนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆถ้าพบเจอเหรียญสองบาทสีเงินให้พลิกดูด้านหลังนะคะว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหรือเปล่านะคะ ถ้าพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆที่พี่จอยมาบอกเล่าให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมได้เก็บสะสมกันนะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต ออมวันนี้เพื่อที่เราจะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ เป็นได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ